วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ลูกค้าตามหากันมาก ๆ เลยนะครับ เป็นตัว BMW นะครับ 318i นะครับ ปี 2012 รถบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภายนอกภายในคือใหม่เอี่ยม แล้วก็ในเรื่องของสภาพนะครับ การดูแลรักษาของเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ มีบิลการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาดูกันนะครับ BMW 318i สีดำนะครับ สีคือสวยมากนะครับ อันนี้คือสีสภาพของภายนอกนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก M Sport นะครับ ลายคือดูเท่มากนะครับ เหมาะกับตัวรถมากๆ อันนี้คือสีภายนอกนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขนแมวนะครับ ล้อคือหล่อมากๆเลย อยากจะเก็บไว้เองเลย อันนี้คือ 318i ทะเบียน 4929 สวยมาก รถคันนี้นะครับก็คือมีบิลการดูแลรักษาทุกระยะนะครับ เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูใบเสร็จให้ดูนะครับ ว่าเขาดูแลอะไรมาบ้าง ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ อันนี้ภายนอก บอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมสุดๆ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ อันนี้คือภายใน หล่อมาก เบาะไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ด้านหลัง แทบเหมือนไม่มีใครนั่งเลยนะครับเบาะไม่มีย่นเลย แอร์เย็นเพลงเพราะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ภายในของรถ BMW 318i นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 170,000 นะครับ เลขไมล์การันตีว่าเป็นไมล์แท้นะครับ ไมล์มากไมล์น้อยไม่สำคัญขอให้เป็นไมล์แท้นะครับ บอกเลยโอเคอันนี้ภายใน เนียบมาก วิทยุติดปกตินะครับแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับรถ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับตรวจเช็คให้แล้ว ไฟหน้าออโต้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M ด้วยนะครับ ดูหล่อมากเลยพวงมาลัย M ใครได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ใบเสร็จกันดีกว่า ลูกค้าเก็บไว้เป็นปึ้งเลยเจ้าของคนก่อนนะครับ นี่คือใบเสร็จนะครับ ทุกอย่างคือเปลี่ยนที่อู่ประจำนะครับ อู่คนนี้คือเขาเก่งมากนะครับผมก็รู้จักเขาอยู่เหมือนกันเคยเอารถเขาไป service อยู่ คันนี้คือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับช่วงล่างทำมาให้หมดแล้วนะครับอันนี้ประเก็นฝาวาล์วเปลี่ยนมาให้แล้ว ทุกอย่างคือเปลี่ยนหมดนะครับ ใครได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับนี่คือช่วงล่าง เปลี่ยนให้แล้วนะครับผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนตอนปี64นะครับ ลองมาวิ่งดูก่อนนะครับแล้วลูกค้าจะรู้เลยว่ารถคันนี้สมรรถนะคือดีมาก ลองดู การันตีว่าไม่แท้ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของตัว 318i นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะครับ ลองดูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับ แก้มหน้าซ้ายขวาไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะครับ ลองดู อันนี้คือ mark เดิมทุกจุดนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ เดิมหมดนะครับ การันตีว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องอะครับ ยังใช้ได้อีก 8,000 โลนะครับ คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ เดิมนะครับ เครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงเลย แห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีน้ำมันซึมนะครับ รถคันนี้นะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ จะบอกไว้นิดนึงสำหรับใครนะครับ ที่กำลังมองหารถยุโรปอยู่นะครับ มาดูรถคันนี้ก่อนนะครับ แนะนำรถยุโรปถ้าจะเล่นเป็นรถมือสองนะครับ ต้องดูสภาพดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อสภาพไม่ดีเข้าไปครับ บอกเลยว่าค่าซ่อมครับจะสูงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ตัวผมเองเล่นรถยุโรปอยู่นะครับ มีรถ BM Benz อยู่นะครับ ในมืออยู่ก็มีอยู่ 2-3 คันนะครับ บอกเลยว่าค่าซ่อมอาจจะสูงกว่ารถ ญี่ปุ่นอยู่แล้ว ถ้าจะซื้อรถดีๆสักคันหนึ่งครับ มาดูรถคันนี้ก่อน บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ อย่าซื้อรถยุโรปด้วยราคาที่ถูกนะครับ บอกเลยว่าซื้อไปซ่อมนะครับ แนะนำว่าคันนี้ซื้อไปได้ใช้งานนะครับ รถคันนี้ถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูครับ มาดูได้ที่ถนนพระราม 4 นะครับ อยู่ใกล้ๆวัดหัวลำโพงนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 084 นะครับ 144 1468 นะครับ ราคาคันนี้เสนอขายอยู่ที่ 539,000 นะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยมากแบบนี้หายากนะครับ ก็ยังไง ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ เบอร์โทรย้ำอีกทีหนึ่ง 084 144 1468 นะครับ รถของผมเองอะ Cabriolet นะครับ CLK 200 Cabriolet นะครับ บอกเลยว่าซื้อรถกับผมไม่ผิดหวังนะครับ